นกยูงสวยๆจ้ะ เห็ดปวกจิกจ้าป๊าดคุณยายละมานหมานป๊าดหมวยเอาทางนี้เด้อ สวยเด้อหนุ่มๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะสาวหมวยพาเลาะเด้อจ้ามื้อนี้พาไปเก็บเห็ดผาตากเสื้อจ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่าจะหมานบ่หมานจ้า สวัสดีค่ะ บรรยากาศเนาะมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สี่แล้วจ้า สี่กรกฎาคมเนาะ มาเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้จะหมานบ่ ได้ข่าวว่าเห็ดออกจ้า คุณยายที่มาเก็บตอนนี้เพิ่นว่ามื้อวานนี้เห็ดระโงกออกเนาะ ไทบ้านเขาเจ้ามาไต่เอา จักมื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดจ้า แต่ว่าเลาก็ได้แหน่แล้วล่ะ คุณยายน่ะ ได้เห็ดระโงกเหลืองว่าซั้น ไปเบิ่งกันจ้า เห็ดดินจ้า เห็ดเผิ่งน้อย เริ่มออกมาอีกแล้วเนาะมื้อช่วงนี้ เห็ดหาดจ้า เห็ดหาดสวยๆ เห็ดอะไรคะ เห็ดมันปูจ้า มันปู โอ้ เห็ดหน้าแหล่เนาะ บ่แม่นเห็ดดิน โอ้ หน้าแหล่เริ่มออกบาดนี้ นี่จ้ะ เห็ดด่างแห ด่างแห นี่ดอกหนึ่ง ด่างแห เห็ดด่างแหจ้า เห็ดกอแดงใหญ่จ้า ป๊าด บ่เคยพ้อใหญ่ปานนี้จักเทื่อ มีดอกเดียวจ้ะยาย โอ้ย ดอกใหญ่คัก ดอกบาน นี่แหม
ป๊าด
เออดอกใหญ่ค่ะ
หมวยมึงดู หมวยนี่
บ่เคยเห็นป่านนี้
มันขาดเข่าไหม
อืม
ดอกใหญ่ไปตัด
อืม ตั้งฟูงาม ดอกเดียวเต็มตาเลยจ้า เห็ดอีหยังอีกเนาะนี่ เห็ดคาบ่ คือเห็ดคาอ๋อเห็ดคา เห็ดคาเห็ดคาจ้า เห็ดหาดจ้ะ เห็ดอีหยังเนาะจ้ะ เห็ดดังแฮเฒ่าโอ้เป็นเสื้อเนาะ เห็ดดิน เห็ดดินเห็ดรวมเริ่มออกแล้วจ้ะ เห็ดรวมเริ่มมีแล้วนะคะ เห็ดอะไรเอ่ยคนสวยด้วยนี่นาน เห็ดนกยูงสวยๆเห็นไหม
ในคลิปเลย เลยทีเลย
สวยไหมจ้าคุณยายค่ะ สวยเด้อหนุ่มๆเลยนะคะเพิ่งออกเด้อ
นี่
หนุ่มๆ
ไปโอ้ยคนนี้ฟังคนเดียว
อันนี้เห็ดอะไร ดูกันจ้ะ นี่ ดู เห็ดข่าใหญ่ คุณ บักใหญ่เลยจ้ะ ข่าใหญ่ จึ๊บ มาแม่มาเอาคุณละดอกนะคุณยาย ฮะ จ้ะ ให้เพิ่งศาสตร์คุณยายมาเอาคนละดอกเร็ว อืมคุณยายมาเอาดอกนี้
อืม
ดู อ่ะชึบ
โอ้มันถึงน้ำปลา
สวยงามเห็นบอกคุณยายก็ได้ดอกหนึ่งอันนี้ก็ได้ดอกหนึ่ง เห็ดนกยูงสวยๆจ้า ตุ่มๆเนาะนี่ นอนอยู่ บ่มีหมูและมีดอกเดียว นี่คุณยาย
สั่นละเขาเก็บในคลิปน่ะ
นี่ แล้วก็ออกใหม่
ยังวันเพิ่นออกหลายเนาะ
อืมตายเบื่อจ้ะ เห็ดหาดจ้ะ
หาต้นดอนด้นเอาโคโค
เห็ดหาดใหญ่ ผึ้งเทียนจ้ะ ผึ้งเทียนผึ้งออก เห็ดผึ้ง คุณยาย
ไปหาเอาไปเฮ็ดทาง เงี้ยปลาพริกไปหยัง เงี้ยมันเฮ็ด
จ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะ อะไรคะเห็ดหาดบ่ เห็ดหาด ผึ้งจ้ะ เห็ดหาดจ้ะ สามดอก ก่อนค่ะจ้ะ เห็นนกยูงไงปุ่นน่ะ ว้าโถ ดอกใหญ่คักจ้ะ พูนน่ะอุ้ยสะอ่อนคัก
พุ่งไปพุ่งมา พุ่งจะไปพุ่งดี
ปลูกจิกจ้ะ งัดขึ้น นี่โอ้ยสวย
ไม่เห็นเสียจังได
ใต้ต้นกอก็มีเห็ดกอด้วยจ้ะ ต้นกอมีเห็ดกอน้อยใหญ่ อ๋อเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งสองดอก หนึ่งขาขาดละ หน้าวัวจ้ะ
ช่วงกลางเขาบ่ได้เข้า
เผิ่งเทียนบานจ้ะ มันปูจ้ะ มันปูน้อย เห็ดเผิ่งจ้ะ ค่ะจ้ะ โอ้เห็ดเผิ่งเฒ่า อืม เฒ่าแล้วเป็นเสื้อเนาะบัดนี้ หาในปกไว้ ได้อยู่จ้ะ เครื่องกระตาแล้วขอนกระตาแล้วหมานอยู่มื้อนี้ แต่ว่าออกห่างแล้วจ้ะฝนบ่ค่อยอั่น ตกแรงปานใดเนาะ บางหม้องก็เปียก บางหม้องก็บ่เปียกจ้า ไปลุ้นนำกันอีกจ้า อ๋อคุณยายก็หมานๆเลยจ้ะมีแต่เห็ดเผิ่งใหญ่
ไม่ใช่
ก็อ่อนคัก หืม สองตา คนละเครื่องขอนละ เห็ดนกยูงค่ะ สวยๆ อืม มื้อนี้วันที่สี่แล้วจ้ะ สี่กรกฎาคม ห่างๆเห็ดบ่หลาย ไปลุ้นกันต่อจ้าว่าจะได้อีกบ่ หาดใหญ่จ้ะ มันปูจ้า หน้าวัว มีหนุ่มกับมีเฒ่าดังแฮ จ้า มันก็เฒ่า ได้บ่ อันนี้ เฒ่า อันนี้ก็เฒ่า เสื้อจ้ะ มันปูจ้ะ มันปู นี่ ไข่เห็ดละโงกจ้ะ ไข่เดียว นกยูงสวยๆจ้ะ โอ้ยผู้งามแฮง เห็ดนกยูงอ่า โอ้ ได้ดอกเดียวจ้า ข้ามอีกป่าหนึ่งจ้าเจ้าหมาน ไปเบิ่งกันจ้าสิหมานอีกบ่ได้หลายเติบอยู่เดะนี่ เผิ่งสาดจ้า สวยสวย มาตัดขายากเด็ดเอาเลย เห็ดปวกจิกจ้าป๊าดของคุณยายละมานหมานป๊าดหมวยเอาทางนี้เด้อ <laughs> ปลาเพิ่งมานี่ล่ะปวกจิกจ้า
อืมอืม
จิก
อืม เสียงหูหอน
มานี่จ้าคุณตากับคุณยายจ้า
แกง
ได้หลายอยู่เด้จ้ามื้อนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะจ้า ฝากติดตาม ช่องสาวหมวยพาเลาะด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า